สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง TotoZTJ กันอีกแล้ว แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Royal Academy 2 อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเราผสมถึงอะไรบ้างนะ ลืมละ เดี๋ยวนะลืม ลดเสียงประมาณนี้ จำได้อยู่ ไหนผมได้อะไรใหม่บ้าง อันนี้โมตอนหรืออะไรสักอย่าง ลองผสมกับพลังงาน Energy ดู นี่ ไม่ได้ ได้ภูเขามาด้วยใช่ ปึ๊บได้ด้วย อ๋อแกเป็นภูเขาไฟ สนิม กะนี่ กะนี้ ไม่ได้เหรอ งั้น ลม จากกำแพงลมกับภูเขาไฟ หมู่บ้าน เดี๋ยวปึ๊บ ทะเล ผมไม่รู้จะรวมกับอะไรดีอันนี้ อันนี้ อู้ได้ด้วย แกเป็นล้อเฉย ว้าแล้วล้อรวมกับเหล็กได้ไหมนั่นไงกลายเป็นรถ รถรวมรถ เนาะกลายเป็นรถบัส อู้มันจะถึงกี่รถเนี่ยเอาไม่ได้แล้ว โอเคใช่ไหม โอเค แล้วถ้ารวมกับสนิมมันจะเป็นยังไง ขอดูดิ ล้อรถอะรถไหน รถบัสไม่ได้ เมืองรวมกับรถได้ด้วย อ๋อกลายเป็นรถบัสเหมือนกัน โอเค งั้นลมรวมกับ ความดัน มันคือความดันใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน เพราะก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ ได้เป็นทราย น้ำ แกเป็นอันนี้หมู่บ้าน เทสโคป ลม อันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยด้วย วันนี้จะมาเล่นกันต่อ แต่ว่า ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้จะรวมอะไรดี น้ำพุร้อน ไม่รู้ร้อนหรือเปล่าอารมณ์น่าจะร้อนอยู่แหละ ลาวาเหล็ก แว่น ผมจำได้ว่ามันมีเนี่ย มันทำได้แต่ว่ามันยังไม่ปลดล็อก กระจกรวมกับความร้อน gunpowder งั้นเดี๋ยวเรามารวมอีกทีละอัน อีกอันหนึ่งดีกว่า ว่าอันไหนรวมได้บ้าง ผมว่าเอามารวมกันทุกอัน ให้หมดเลยดีกว่า อาจจะมีสิทธิ์ได้อยู่ น่าจะต้องได้สักอย่างแน่นอน มันต้องไล่อะไรบางอย่าง อย่างแน่นอน โอ้ อะไรอะได้อะไรด้วย ไม่รู้แหละ ใส่ไปให้หมด จากครั้งที่แล้วเรารู้แล้วว่ากดคำว่า clean up มันจะทำให้ สามารถลบแบบหลายอันพร้อมกันได้ เพราะงั้นเราจะกด เราจะไม่เสียเวลา คลิปที่แล้วนี่ เสียเวลามากเลย จากการนั่งลบๆปัดๆ เพิ่งจะมารู้ จริงผมก็ลองมาแล้วแหละ แล้วก็จำไม่ได้เอง เฮ้อ แล้วของก็ยิ่งเยอะขึ้น และเห็นบอกว่าในครั้งที่แล้วเนี่ย มันมีคำว่าหิน หรือว่าเป็นแบบคำใบ้อะไรอย่างนี้ มันมีคำใบ้การรวมของด้วยโอ้ได้เป็น LOAC เฉย เห็นไหมบอกแล้ว มันต้องเอาหายเหรอ ไม่รู้แหละผมรวมเนี่ยเห็นไหม การรวมแบบนี้มันต้องได้สักอย่าง นี่ไงได้อีกแล้ว อู้ กลายเป็นดวงดาวแบบดาวอะไรเงี้ย เฮ้ยได้อะไรอะสึนามิ สุดยอด การรวมแบบนี้มันสวยงามมาก สุดยอดมาก บอกแล้วมันต้องได้สักอย่าง ได้เยว กลายเป็นรถนี่รถดับเพลิง สุดยอด อู้ได้แล้วอ๋อโอเคไม่มีอะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอามารวมกันอีกรอบอ่ะ มันต้องได้สักอย่าง โอเคงั้น clear up ก่อนเลย นี่มันก็จะเคลียร์ไปหมดเลย เราได้อะไรมาใหม่ มีสึนามิ มีอะไรบ้าง มีนี่ แล้วก็มีรถนี่ รถดับเพลิง มี จึ๊บ อันนี้รวมกับลาวา ลาวา รวมกับไฟมันจะเป็นดวงอาทิตย์ไหมเนี่ย น่าสนใจ เฮ้ย อ๋อ กระจกรวมมาดวงดาว ต้องเอากระจกรวมกับดวงดาวจะเป็น telescope หาอะไรทำเป็นดวงอาทิตย์อะ ดาวบวกกับไฟเหรอ เอาเฮ้ย เนี่ย กดกระบาดได้เลย กระระเบิด นี่ไง กลายเป็นดวงอาทิตย์จริงๆด้วย แล้วดวงจันทร์นะ ทำยังไง ต้องใช้ planet เนาะ ลองเอา planet รวมกับหลายหลายอย่างกะ น่าสนใจ อู้ภูเขาไฟได้เป็นนี่ดาวเลยนะ จำไม่ได้เวนัสเหรอ ลืม เคยได้ยินแหละแต่ว่าลืม ช่างมันหุ้ยได้แล้ว อู้กลายเป็น มอโทเฟียอ๋อ นี้ชั้นบรรยากาศโลก ก็ว่าไม่ชื่นคุ้น เอาเฮ้ย เราต้องกดค้างถึงจะเห็น ใช่ มันบอกข้อมูลไม่อ่าน ดาวมันรวมได้หลายอย่างอะ รถ นี่ เรามารวมทีละอันดีกว่า เฮ้ย นุ้ย ดาวอังคาร เห็นไหม รวมอะไรได้เพียบเลย งั้นก๊อปออกมาเยอะๆดีกว่า โอเค ไม่ได้ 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 อันนี้แกเป็นพระอาทิตย์ จึ๊บ ไม่ได้ ไม่ได้ แกเป็น telescope ไม่เอา ไม่ได้ ไม่ได้ อ๋อ นี่ อ๋อ ความร้อนรวมกันนี้มันจะเป็นดาว จากนั้น ดาวศุกร์เหรอ หรือดาวสักอย่างนะจำไม่ได้ละ ลาวา นี่ดาวอังคาร อ๋อ ดาวพุธ ดาวพุธ นี่ดาวพุธ จำได้ละ แต่ว่า รวมได้แค่เนี้ย มันน้อยจัง โคลน โคลนนี่ทำได้น้อยมากเลย ไม่รู้ทำอะไรได้บ้าง อุ้ยสึนามิ แกเป็นไรอะ อ๋อ DNA สักอย่าง ดาวลมดาวรู้ว่าได้นี่ ความดัน แกเป็นซุปเลยสักอย่าง ซุปเลยเหรอ เฮ้ย What Last it now delete item คืออะไรอ่ะ เอาใหม่ดิ เอาเฮ้ย ก็คือเหมือนลบออกไปเลยเหรอ โอ้ แล้วได้ซุปอีกรอบ เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย งงจริงนะเนี่ย ฝุ่นมันทำอะไร โอ้ได้เป็นพระจันทร์เฉย ได้พระจันทร์ด้วย เฮ้ย ดูอ๋อ ได้ระบบเสีย สึนามิ universe เวนัส อ๋อ ดาวศุกร์ เคลียร์เลย แต่เกิดอะไรขึ้นน่ะ สนิมมันหายไปเหรอ ขอไปดูก่อนดิ นี่คือสิ่งที่ผมเจอมาแล้ว นี่ไง อันที่บางอันที่ยังเอาไป ขอไปดูสนิมก่อน ไอ้เจ้าสนิมมันหายไปเลยเหรอ โอเอซิสมันหายไปเรายังทำไม่ได้ เนี่ยสนิมหายไป ไหนดูดิ นี่ไงมันบอกวิธีการ สามารถทำมาได้ สโตหิน ไหนดูดิ อ๋อ คือต้องเติมเพื่อเอาเนาะ ไม่เอาอะ ทำเองดีกว่า ล้อบวกน้ำ ล้อบวกกำแพง สึนามิ พระอาทิตย์กลายเป็นยานอวกาศเหรอ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันคือที่กั้นแสงอะไรเงี้ยเหรอ แล้วพระจันทร์นี่ ทำอะไรได้ เฮ้ยรวมมาน้ำ ให้เป็นน้ำขึ้นน้ำลง เรามาถึงพวกดวงดาวแล้วเหรอเนี่ย แล้วถ้าเอาดาวมารวมกันมันเป็นไง กระจกมันทำ กล้องดูดาวจริงลืม แว่น ไฟ กับระเบิด รถ จะว่าไปพวกรถพยาบาลหรืออะไรมันทำยังไงอ่ะ มันต้องเป็นรากฐานของ ก็ไม่รู้เหมือนกัน Energy ไม่ได้ อุ้ยกดผิด แว่น พวกรถอื่นนะมันน่าจะมีนะ น่าจะ โอ้นี่ไงรวมกับบ้านกลายเป็นรถอ๋อรถบ้าน โอ้แล้วก็ได้แกกระดาษ กระลาดลงรถนี่ไง ว่าแล้วมันต้องทำอะไรบ้าง ลาวา รถบ้านใช่ แล้วอะไรที่ทำพวกยานอวกาศได้เหล็กเหรอ อ๋อเหล็กอู้รถถัง หายไปเลยของมันโหดเกินอีกถุยเอ้ยสาปลดล็อกของโหดได้น่าจะเดี๋ยวลืมอีกแน่เลย ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลืมอีกแน่เลยพระจันทร์ โอ้กลายเป็นรถบนดวงจันทร์เนี่ยแหละทำอะไรได้หลายอย่างตอนนี้ ประโยชน์อยู่มีประโยชน์อยู่อันนี้รถสำรวจดวงจันทร์ ลงรถเนาะไม่มีโอเค ตอนนี้ถึงตรงนี้ อันนี้ เมื่อกี้บวกเหล็กเป็นรถถังเฉย อันนี้รถนี่ อ๋อ เป็นไอ้นี่กระเช้า แต่ของโหดเกินหายไปกันโน่ เนี่ยแล้วเด็กสักพักก็อาจจะลืมก็ได้ อ้าว เนี่ยอาจจะสักพักอาจจะลืมว่ามันทำอะไรได้ แล้วโคลนรถเปื้อนโคลนไม่มี เรือดำน้ำพวกเรือดำน้ำหรือยานอวกาศทำไงอะ ต้องอาจจะอาจจะมีการผสม3อย่าง อาจจะมีน่าจะมี แน่เลย เพราะเนี่ยยังไม่เจอพวกอะไรเลย ตอนนี้พยายามสำรวจอยู่ solar system ไม่ได้นั่นแหละ เนี่ยใช่ไม่ได้ หิน พระอาทิตย์ ไม่ได้ ลองทีละอย่าง ไม่ได้ เอาขึ้นน้ำลงไม่ได้ สึนามิไม่ได้ universe ไม่ได้ ดาวศุกร์ไม่ได้ หมู่บ้านไม่ได้ หอไฟไม่ได้ กำแพงอู้ อ๋อทำให้เป็นโรงรถ เปลี่ยนเป็นโรงรถมาเลย งั้นเดี๋ยวสร้างรถขึ้นมาใหม่กัน ก็จะสร้างอะ งั้นเนี่ยสี่อันนี้ เอามารวมกันรถเลย ไม่ได้เลยบัตร ไม่ได้เลยโอเค อันเนี้ยมดเอ้า เนี่ยขอดูก่อนเอามาใหม่ เอามาใหม่ดูยังไงอะ กิ้งดูนี่ไง ขอดูซิ ต้องเอาแอร์บวกกับ planet แล้วก็นี่ไง อุ้ยบวกกับรถไกลนี่ไงกลายเป็นยานอวกาศนั่นไง ว่าแล้ว งั้นเดี๋ยวก๊อปปี้ออกมาก่อนเลยเอารวมกันเองด้วยอ๋อกลายเป็นอันนี้ ถูเยอะ โอเค ฝุ่น ดิน เพกเนจี้ potion กลายเป็นพลุโอเคเอา ของโหดเกินเนี่ยเอ้ยกลายเป็นไฟ อ๋อกลายเป็น energy โอเค เพื่อเพลิงกาแล็กซี่ กลา นี่ แว่น gunpowder heat ความร้อน บ้านคืออะไรอู้นี่สถานีอวกาศโอเค ทะเลสาบพื้นดิน ลาวา ดาวอะไรนะอังคารดาวพุธ เหล็กบวกอะไร อ๋อเป็นยานอวกาศได้เหมือนกัน จะหมดเพิ่มมา หมอกอะไร กลายเป็นเมฆโอเคเอ้ยมันไปร่วมกับน้ำจะเป็นฝนนะแน่เลย ส่วนดวงจันทร์ดวงจันทร์ อันนี้อะไร เลยเป็นลม ภูเขา โอเค โคนโอเคไม่ได้ สึนามิเอ้ยทะเลไม่ได้ดาวไม่ได้สระ อันเนี้ยไม่ได้ เนี่ยซุปไม่ได้ไม่ได้ยานอวกาศไม่ได้ รถนี้ไม่ได้ทรายไม่ได้ทะเลไม่ได้ ควันไม่ได้ ควันนั้นนี่ไม่ได้อ๋อนี่ควันในเมือง ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ พระอาทิตย์ ได้ด้วย ก็กลายเป็นท้องฟ้าโอเค อุ้ยเราปลดล็อกอะไรอะไม่ได้ปลดล็อก ดูได้ออโรราแสงแต่มันโหดเกินหายหมดเลย เหลือแต่ท้องฟ้า อันเนี้ยไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เอาขึ้นน้ำลงไม่ได้สึนามิ ไม่เอ้ยก๊อปปี้อันนี้ก๊อปปี้อันนี้ เวิร์ดไม่ได้ดาวนี้ไม่ได้หมู่บ้านเฮ้ออะไรอ่ะ อ๋อกลายเป็นอันนี้ volcano ไม่ได้กำแพง อะไรอ๋ออีกแล้วอ่ะมันรวมเลยน้ำอ่ะ กลายเป็นเมฆเนี่ยล้อ ลม ทหารลมโอเคน่าจะหมดละ งั้นเดี๋ยวจะเอาลองเอาน้ำผสมกับเมฆดู เมฆอยู่ไหน นี่ไง นั่นไงกลายเป็นฝน รวมสองอันน่ะ นั่นไงกลายเป็นน้ำท่วม แต่หาย เราไม่รวมกับเมฆอะได้ด้วย กลายเป็น storm รวมกันนี่อะเป็นทอร์นาโด ไม่ได้แล้วเนาะ พายุทรายมีไหมทรายอะ จริงพายุทรายในโลกจริงมันก็มีนะ นั่นไง นี่ไง sandstorm พายุทราย หิมะเราทำหิมะได้ไหมมันมีความเย็นไหมน้ำคนเราจะสร้างน้ำแข็งหรืออะไรยังไง ใช้ไฟ Energy นั่นไงกลายเป็นสายฟ้าปลดล็อก item ใหม่ แสง เรามีไฟแล้วเรามีไฟฟ้าใช้แล้ว Energy สายฟ้าลงสายฟ้าไม่ได้ แล้วท้า อะไรดี ทอร์นาโดลงกับสึนามิ รวมกับพระอาทิตย์รวมกับเมฆ ไอเมฆ storm smoke ท้องฟ้า ท้องฟ้ารวมกับอะไรดีพระอาทิตย์ได้ด้วย กลายเป็นตอนเช้ารวมกับพระจันทร์น่าจะได้เหมือนกัน กลายเป็นตอนกลางคืน นั่นไง ได้ day and night มาละ ต่อไปทำอะไรดี เหล็กเนี่ยน่าจะทำได้หลายอย่าง นั่นไงรวมสายฟ้าด้วย นี่แกเป็นสายพลังงานเริ่มมีพลังงานใช้แล้วรวมพาโอ้แกเป็นทอง สปอตไลท์โอ้ แล้วของเพียบ ลาวาล่ะ เรารวมมาของใหม่ไว้อย่ารวมของกะลา electricity รวมได้ด้วย กลายเป็นสายไฟว้า เหล็กนี่ทำอะไรได้หรือยัง โมโทเฟีย กลายเป็นยานอวกาศ โอเค day ไม่ได้ ฮะ รวมกันนี้กลายเป็น day อ๋อไม่ใช่ โอเค city พลังงาน ได้โกมา รวมได้ด้วยกลายเป็นตู้เซฟ ว้าอ๋อ ทองไง แล้วก็เอาทองไว้ด้านใน มันจะเป็นตู้เซฟ รวมไม่ได้ งั้นเดี๋ยวรวมอย่างอื่น แสงรวมแสงอะไม่ได้ สายฟ้ารวมสายฟ้าไม่ได้ Night รวม night อะ รวมเนี่ยไม่ได้เนาะ เก็บ rocket รวม rocket ไม่ได้ sandstorm โอเค เซฟ ตู้เซฟ รวมกันไม่ได้ ท้องฟ้ารวมเหล็กไม่ได้ Space Station รวมกันได้ไหม ไม่ได้ สปอตไลท์รวมกัน รวมนี่ไม่ได้ Storm รวม storm ไม่ได้เอาได้เป็นทอร์นาโด โอเค น้ำขึ้นน้ำลงรวมกัน รวมเหล็ก ทอร์นาโดรวมเหล็กซันซึมิไม่ได้ อะไรดี สายไฟ รวมได้ด้วย กลายเป็นโซ่ ง้อ แล้วโซ่ไปทำอะไรได้อะ ขังนักโทษอะไรเงี้ยเหรอ ตู้เซฟ รถเนี่ย rocket รวมรถ ฝน เฮ้ย ตอนนี้เราทำอะไรได้หลายอย่างมากเลย ล้อ รวมน้ำ รวมลม กังหันลม เฮ้อ ได้หลายอย่าง ทองน่าจะทำอะไรได้หลายอย่าง งั้นลองเอามาดีกว่า เรียกมาเยอะๆเลย รวมกับอากาศ ไม่ได้ มอโทเฟีย ไม่ได้ นี่ไม่ได้ รถบัส รถ โซ่ ไม่ได้ เมือง เฮ้ย กลายเป็นธนาคาร ธนาคารรวมกันอ่ะ ไม่ได้ โอเค เมฆ ไม่ได้ เนี่ย ไม่ได้ day ไม่ได้ desert ไม่ได้ นี่ไม่ได้ dust ไม่ได้ earth ไม่ได้ earthquake ไม่ได้ electricity ไม่ได้ energy โอ้ย พูดอย่างรัว เริ่มหายใจไม่ออก explosion fire fire truck galaxy cutter ไม่ได้ ไม่ได้ กระดาษไม่ได้ นี่ไม่ได้ กระจก ไม่ได้ แว่น ไม่ได้ ทองไม่ได้ gunpowder ไม่ได้ heat ความร้อน ไม่ได้ บ้าน เฮ้ย บ้านทองเหรอ อ๋อ ธนาคาร โอ้ย ทะเลสาบ พื้นดิน ลาวา แสง สายฟ้า ดวงดาว เหล็ก กลายเป็นตู้เซฟเนาะ โอเค แล้วตู้เซฟรวมธนาคารน่าสนใจเหมือนกัน จันทร์ คลื่น ภูเขา โคลน ตอนกลางคืน น้ำ ดาว โอ้ย โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ ฝน rocket รถนี่ ตู้เซฟ ทราย sandstorm ทะเล ท้องฟ้า ควัน ควัน โอ้ย เยอะ เยอะรวมให้ไม่หวั่นไม่ไหว เออ จริงเยอะมากนะ นี่ไม่ได้ สปอตไลท์ไม่ได้ นี่ไม่ได้ ทองทำอะไรไม่ได้เลย เอาจริงดิ มาควรทำอะไรได้หน่อยไหม เออ ตึ๊บ ทอร์เนโด สึนามิ universe นี่ วิเลจได้เป็นแบงค์ โอ้ไม่ได้เหรอ กำแพงได้เป็นแบงค์แน่เลย ให้เดา ได้เหรอ น้ำอ่ะ รถอ่ะ โอ้ ทำไมมันไม่ได้เลย สาย ทองรวมกับอะไรได้ มันไม่ได้เลยอะ สามารถทำได้5อย่าง อีก4อย่างได้อีก4อย่าง อะไรอ่ะ น่าจะในอนาคต แล้วเนี่ยเซฟแล้วก็แบงก์อ่ะ รวมกันได้ไหม ธนาคารตู้เซฟไม่ได้ ธนาคารกับโจรเหรอ มันต้องมีโจรธนาคารแบบ ไม่รู้อ่ะ ก่อนอื่นเอาซุปนั่น มันคืออะไร พระจันทร์ อุ้ยรวมสายฟ้า กลายเป็นชีวิตปลดล็อกไอเทมใหม่เวลา ชีวิตกับชีวิตชีวิตความตาย ความตายเหรอ ความตายรวมกับอะไรได้อะ ไหนดูซิ เวลา น่าสนใจ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ชีวิต ชีวิตรวมกันเองได้ไหม มันจะปลดล็อกเป็นพวกมนุษย์ได้แล้วเหรอ รวมมาซุปกลายเป็นแบคทีเรีย มีเนี่ยมีแบคทีเรียเนี่ย นี่ไงเริ่มเป็นแบคทีเรียแล้ว จะเป็นชีวิตแล้ว รวมกันอะไรได้ที่มันจะให้ก่อเกิดกำเนิดเดทเหรอ กลายเป็นอะไรอะ ดู ไม่รู้ คืออะไรเวลานี่ เดท เดทลงกับชีวิต อ๋อกลายเป็นต้นไม้เหมือนกันเวลา เอาเดทมาก่อน ใบไม้คืออะไร เริ่มจะก่อกำเนิดแล้วดิ น่าสนใจ แล้วถ้า city city รวมกับเวลากลายเป็น อารยธรรมแบบว่าเป็นซาก ซากอารยธรรมมาก่อนสมัยก่อนที่ city อะ ไฟฟ้ารวมเวลาเป็นนาฬิกา โอเค energy อะ ไฟอะ รวมชีวิตกลายเป็นนกฟีนิกซ์ว้า เอาดี กลายเป็นนกฟีนิกซ์ได้ด้วย เฮ้ยกลายเป็นถ่าน charcoal อ๋อนี่คือต้นไม้เหรอโอเค รถเนาะ กระจกอะ กระจกนาฬิกาทรายโอเค เฮ้ยโอ้จะหายแล้วอันนี้ เราเริ่มปลดล็อกของดีมาแล้วดิ แว่นนะ ต้นไม้มันควรทำเป็นกระดาษนะทองอะ ไม่ได้เลย gunpowder ไม่ได้ความร้อน ชีวิตเวลา บ้านล่ะ เวลา อ๋อก็เป็นซ่าเหมือนกันโอเค ความตายบ้านโอเค ลาวาล่ะ ไม่ได้สายฟ้า ไม่ได้ แสงอะ ไม่ได้ เหล็กอะ เฮ้ยรวมเป็นไรอะหุ่นยนต์ what มีหุ่นยนต์แล้วทุกคน เฮ้ยภูเขา กลายเป็นสัตว์เอ้ยมีสัตว์แล้ว โคลนอะ อะไรอะแบคทีเรียเนาะแล้วแบคทีเรียรวมแบคทีเรียไม่ได้ อ๋อได้ต้นไม้ แบคทีเรียพวกนี้รวมกับอะไรได้อีก นกฟีนิกซ์เนี่ย สุดยอด อันเนี้ย เฮ้ย กลายเป็นโคเป็นทาน ผมอ๋อไม่ชาโคอะโค มี robot แล้วเนี่ย รวมอะไรดิ นี่ ทราย เฮ้ยรวมอ๋อนาฬิกาทรายโอ้ย ลืม ท้องฟ้า เฮ้ยอะไรอะ อ๋อพระจันทร์ทำไมพระจันทร์ได้ด้วย อะไรอย่างควันนะ ไม่ได้ เมื่อเวลาผ่านไปจะเกิดอะไรขึ้น นี่พระอาทิตย์กลายเป็นอะไรอะ อ๋อเดย์ โอ้ยมันเราเคยทำไปหมดแล้ว ทอร์นาโดอะ ไม่ได้สึนามิ ไม่ได้ เราจะทำไงให้ถือกำเนิดมนุษย์น้ำเหรอ กลายเป็นแพลงก์ตอนแล้ว แต่ว่ายังไม่ปลดล็อกไม่ สายไฟ ลม ถึงเวลาที่จะเริ่มอู้ กลายเป็นนาฬิกาล้อเนี่ยนะ บ้าบอจริง เกี่ยวกับชีวิตต้องพอแค่นี้ก่อนเพราะตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้มาก เก็บก่อนเก็บก่อน ตอนนี้เรามาศึกษาพวกฟีนิกซ์พวกอะไรก่อนดีกว่า ฟีนิกซ์อะรวมกันได้กลายเป็นไข่ แล้วหายไปเลย อ๋อมันเอาไว้ทำของนั้นแล้วหายไปเลย ไข่รวมกับพวกแพลงก์ตอนหรืออะไรแน่เลย Animal แบคทีเรีย โฟโทเฟีย รถ แล้วก็นาฬิกากลายเป็นอะไรอะนี่ไงไข่แห่งเวลาแต่ว่าโอ้ แล้วก็อะไรอะความตาย แล้วก็เดี๋ยวนะไข่เอาไข่มาก่อนเอาไข่มาเยอะๆแล้วก็ energy เดี๋ยว ระเบิด energy พลังงาน แล้วก็ไฟ กลายเป็นอะไรอะ หุยกลายเป็นไข่ดาวไข่เจียวพวกนี้นะ โอ้โห กระจกอะ น้ำพุร้อน ทองแว่นนะ ความร้อน อ๋อกลายเป็นเหมือนกันแค่ไฟ ลาวา ชีวิต แสง สายฟ้า หมอก เหล็ก พระจันทร์ โอเคเรา วันนี้เราว่าเราคอแค่นี้กันเดี๋ยวโหเล่นมาเกือบ30นาทีสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เป็นเกมที่เล่นเพลินจริงๆนะ เพลินมาก สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ บ๊ายบุย